สวัสดีเพื่อนๆครับผม ค่ำคืนนี้เราจะออกไปขับรถ ไปไหนดีไปพัทยา ไปกับเพื่อนครับ ไปกับเจ้า MT ศูนย์เก้า สองคันเลย คันนี้ผมไม่ได้ขับมาเกือบเดือนแล้วนะรถผมอ่ะเออเพิ่งว่างเพิ่งว่างได้ขับ ก็เลยชวนเพื่อนออกไปขี่เล่นหน่อยเออออกไปวอร์มยาง ศูนย์เก้าด้วยกันทั้งคู่ครับสองคัน อยู่ข้างหลังผมนี่ โอ้ <laughs> แม่งเบิ้ลรถเฉย โอ้ย แม่งขับรถ torque จัดๆนี่แม่งมันจริงๆ เอาเอาลุงยังไงเนี่ยโอ้ ไปแล้วเจ้าฟอร์ด น้องฟอร์ดศูนย์เก้าครับ ว่าไง
เข้าเซเว่นหน่อยดิ มันมีกาวยางขายใช่ไหม
เซเว่นมี
เออเข้าเที่ยไม่เมื่อกี้ไม่ได้ไอ้สัตว์
โอเคโอเคเซเว่นตรงนี้นะ
ไปเข้าเซเว่น ตรงไหน
ตรงปั๊มเนี่ยปั๊มปตทเนี่ย
นี่เหรอ
เออมี
ไม่เอาเซเว่นนู่นอ่ะสิบเจ็ดแล้วไรอ่ะ
ก็ตรงนี้ก็เออแล้วแต่เออเซเว่นเจ็ดร้อยไร่ก็ได้
แหมสมดเออะไรเหี้ย
กูว่ามันขับมันดีนะเว้ยโหมดเออะมันไปตามมือดีอะ อะไรวะแม่งไฟเขียวตรงนู้นไอ้เหี้ยไฟแดงตรงนี้โอ้โห เพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้หนุ่มเลยเหรอไอ้หนุ่ม <laughs> ไฟเขียวตรงนู้นแม่งไฟแดงตรงนี้
กูละปวดหัว
เออ
เฮ้ยเสียงข้าวสวยวะ
ไหนวะ ไม่ใช่ใช่เหรอ เขาเพิ่งเลิกงานมั้ง แซดแปด
ออกล่าวะ
เออเขาลากเขาลากกันเองปล่อยเขา <laughs> เราไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว
ใช่หรือเปล่าไอ้สัตว์
เออ เนี่ยยุ่งกับทรงเชงเนี่ยไอสัตว์ โอ้ยเดินปัดกันปรับกันสะบัดแม่งหน้าสายหาเอ้ย เอ้าเจ็ดร้อยไร่มันเออมันต้องขึ้นสะพานนี่หว่า ปุ้งปุ้งปังปังปุ้งปุ้งปังปังโอ้โห เดี๋ยวแวะซื้อ กาวอะไรวะ เออแม่งรองเท้าเพื่อนผมขาด โอ้โห เดินทางกันต่อครับผม มุ่งหน้าสู่พัทยา อ่าเอ้ยรองเท้าเสือขาด ลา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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้แม่งพาขี่กับสองร้อยแล้วบอกขี่ไม่เร็วไปหา แม่งหน้าปะทะลมโคตรแรงเลยเว้ย